พี่น้อง อันนี้ก็คือหมากหุ่ง แต่ว่ากะหมากบ่อยากงามดอกสุกๆ เนี่ย ว่าสิเอาไปใส่บุญกฐินนำเพิ่น เฮ็ดจั่งใดล่ะ สิเอาได้ มันสิบ่ตกลงมาบ่น้อ บาดที่นี่น้อ มีบักหุ่งสุกอยู่สองหน่วยจ้า มีบักหุ่งสุกอยู่สองหน่วยจ้า เดี๋ยวสิเอาหาวิธีเอา เฮ็ดจั่งใดสิเอาได้เด้อ เดี๋ยวสิหาวิธีก่อนจ้ะ สวัสดีค่ะ เอาหมากหุ่งเด้อจ้าเด้อ เอาหมากหุ่งจ้า อันนี้สิเอาไปใส่บุญกฐินจ้า เอาบ่ดิ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห หมากนี่จะงามบ่ดิเบิ่ง หมากนี่บ่งามจ้า ตามที่ละจ้า ไปลูก พี่น้อง เจ๊ฟ้าได้นี่ค่ะ ก็คือมะละกอนะคะ แต่ว่าบ่สวย บ่สวย แต่ว่าคือมันสุกละนะคะ ก็คือเพิ่นสิเอาไปใส่บุญกฐิน กองบุญนะคะ บุญกฐินนะคะเนาะ นี่ค่ะ ก็นี่แหละนะคะ หมากหุ่งสุกจ้า เจ๊ฟ้าก็ โอ้ บ่จักแนวสิเฮ็ด คันสิเอาไม้ต่อยเอา มันก็สิตกลงมา ขึ้นเอาพร้อมหามจ้า ขึ้นเอาเนาะค่ะเนาะ ก็มีอยู่สองหมากนะคะ หมากหุ่งเนาะค่ะเนาะ สองลูกเขาเรียกนะคะเนาะ นะคะ สองอัน สองหมาก บ้านนอกเฮาสิเอิ้นสองหมาก หมากบ่งาม แต่กะเนาะ จิตใจนะคะ ใส่ศรัทธานะคะ จิตใจคนมันสวยมันงามอยู่แล้วนะคะ ก็ให้มันสวยมันงาม มันคือว่าเป็นธรรมชาตินะคะ อันนี้ก็คือไม่ได้ใส่อะไรนะ อันนี้มันอยู่ในคอกไก่นะคะ เฮาปลูกไว้นะคะเนาะ ก็คือจะเอาไปบุญกฐินนะคะ อยู่วัดนี่ละ บ้านใกล้ๆ นี่ละนะคะ คุณยายว่าจะเอาไว้ใส่กองกฐินนะคะ อันนี้เราก็อนุโมทนาสาธุนำเพิ่นนะคะ ก็นี่แหละเนาะค่ะเนาะ คือมะละกอนะคะ แต่ก็ถ้าจะเรารอหาให้ฮอดมื้อเนี่ย มันจะสุกแล้วเฮาแหมนลงมา มันสิหัก มันสิแตก เราก็ต้องแบบว่าเฮ็ดจั่งใดเฮาจะสิได้ออกมาแบบสวยงาม ก็ถือว่าสวยงามอยู่แล้วนี่นะคะเนาะ นี่ค่ะ มะละกอจ้า อันนี้ก็คือมะละกอสุกค่ะ เพื่อฮอดพุ้นก็สิงามอยู่ อะไรทำอะไรมันก็ต้องทำเป็นคู่แม่นบ่คะ นี่นะคะ เนี่ยเราก็ได้เนี่ยเป็นคู่และนะคะ เกิดชาติหน้าฉันใดมันก็จะบ่ได้อยู่ผู้เดียวนะ <laughs> ตามนี้ล่ะค่ะ